โอ้เกือบ
โหลแล้วเท่งเท่งเท่งยิงมันโหลแล้ว
พี่โลเฮ้ยพี่พี่พี่เจ็บอะ
จะบล็อกอ่ะ
เออนินจาบล็อกดูดิ ตายยัง
ไม่มีเลย
จาบล็อกนินจาบล็อก
มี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 
มีจะบล็อกพี่ เฮ้ยผมตกมาว่ะ เออลื่นหน่อยนะฮะ เท่งเจอของของของดีเข้าให้อ่ะ
เออไอคนที่มันเก็บสี่ตาแรกอะยิง
Drop me.
ยิงแต่หัวนะเว้ย
Hey, hey.
เฮ้เฮ้
อือฮึ
มีของบอดแล้วตรงนั้นน่ะ
อ๋อ วิ่งบีหนึ่งนะ
ของอะไร
ใครแฟดวะมันเหรอ
สวย
เกือบสวยครับ
ดูหลังให้เข้าเลยเข้าเลยเออ
บอมไม่เอามามาเพื่อไม่ชอบทิ้งบอมไปฮะ
ใช่เพื่อนมันมีใส่ไม่ดี
ไปอยู่หลังไอ้นั่นอ่ะ
บิ๊กเฮ้ย
เท่ง
บิ๊ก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 
เท่ง
ไอ้ก๊อฟไอ้เท่งไม่เห็นเออ นึกว่าไอ้บิ๊กโอ้โหเกือบตาย
เฮ้ยเข้าบีได้นะ
เอ้ย
ผมล็อกเอ็นลองอยู่
ไอ้ลองสองนะ
เข้าบีได้เข้าบี
อุ้ย
ตรงไหน
คิด คิดเอลอง
เข้าบีเข้าบีบอมบีถอยก่อนบอมไปเลยพี่
มาดิ ไม่มีอ่ะ
บอมบอมไปเลยไม่มีบี
เฮ้ย
ร้อยเรียบร้อย
ฟัก
โดนดักอ่ะ
อืม
จวงพี่
เสียงทันแนลพี่
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
Terrorist Terrorist win
เจ็บไงเมื่อกี้ถ้าไม่เจ็บนะสู้ได้อยู่ เมื่อกี้ยนเท่งไม่เห็นนะเมื่อกี้มากลางกันนะ
โอ้โห
ออกไปแล้ว
เฮ้ยเกือบตายอ่ะ
นิ่ง
มัน มันมา
อ้อมมา
มันมาช็อตด้วยเมื่อกี้
อ่ะ เอ้ยพี่เกือบตายอ่ะ
ยืนยืน
ทีนี้มันยิงไม่โดนเนี่ย
ยิงปืนพกกันดีเท่านี้เป็นปืนพกอะ ระวังในพิษด้วยใช่ชอบแอบพิษ พิษไม่ได้หัวหัวแหลมๆอยู่อะ อ่ะมันจะเสืบป่ะเฮ้ยเพื่อนเดือดแล้วอุ้ยเท่งเอาออฟหน่อยเท่งเอาออฟหน่อยเท่งเท่งออฟหน่อยเท่ง เท่งออฟหน่อยเท่งเอา นี่ไปกับพี่ป๊อปตัว
เอาตัวหนึ่ง
ออกไปลองไม่ได้เอ้ยออกไอ้ช็อตไม่ได้พี่มันมีออฟอยู่ตัว
ทันแนลไอ้ทันแนลตัวหนึ่งบิ๊ก
โลแล้วพี่ ถ้าถ้าตัวหนึ่งนะครับถ้ายังไม่ตายนะครับ
ระวังเอลองนะพี่อยู่เอลองสองตัว
เฮ้ยออกได้ปาดได้
พี่บีป่ะไปบีป่ะ แต่เอ้ยระวังตัวตัว
เฮ้ยปาดได้ออกเลยปาดเลย
ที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 
รถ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 
รอพี่รอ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 
รถตายแล้วตายแล้วอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายสวย
อุ้ยสวยอยู่
ออกปะวะ
ใช่ออฟ
ใช่ออกปะใช่ออกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเอาอยู่นี่เอาอยู่นี่ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
อ๋อก๊อปเล่นเลย
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ได้ก็โยนมาพี่เองเลย
ตาตาแรกยิงไม่ค่อยเก่ง
เอตัวหนึ่งนะ ไปบีตัวหนึ่ง
ไปพี่ ผมไม่มีแฟลชอ่ะผมซื้อแฟลช
มีแฟลชปะเนี่ย
ผ่านแล้ว ไม่มีไม่มี โชว์เลยเท่งโชว์เลยอายุอายุดูขวาด้วยเท่งอยู่เท่งอายุเท่งอายุเท่ง
เฮ้ยอยู่ดีมันก็หยุดยิงเฉยเลย
ไหนเท่ง
โอ้โหโดนปาดไอ้เหี้ย
มันเล็งหัวมึงอยู่ดิ
ตัดนะ
ดูแชทท็อต
ปีอ่ะสวย
ช็อตช็อตไอช็อต
ว้า
เดี๋ยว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 ดิ
ว้า ของตัวพี่นะ
โอ้ย
อยู่ช็อตนั่นแหละสองตัว
กูไม่ได้เลย
อืม เฮ้ย
บอมไม่อยู่อีก
บอมอยู่ตรงรถเลยพี่
อืม
น่าจะดักหลังกล่องพี่ออกเอลองก็ได้มั้งดักหลังกล่องอ่ะ อ๋อมีเวลาอยู่ น่าจะดักบนไซส์ เอ นะถ้าให้เดานะ
ถ้าเกิดอยู่ไอ้รองให้หายนะ
เออ น่าจะเฮี้ยมากอะถ้าอยู่เอลอง แอบแล้วยี่สิบวิพี่
ทันทันอยู่ข้ามไหมพี่
ได้ได้ไฟเหรอ
ไปวิช็อต
เออแล้ว
ปอมทันอยู่
ทันทันบอมบอมสี่
เอ้าเสียเปรียบเฉยเลยตำรวจเหี้ย
ดูเท่งดูไว้ เอ้ย
เฮ้ย เอาเรื่อง
นี่ไง
ไอ้เหี้ยตำรวจเล่นไงให้ตัวเองเสียเปรียบวะ
งง
ห่วย
เฮ้ยทำไมผมกระตุก
โลกไงโลกไง
เออ
จังวะ เดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บนึง้
เอาแล วปิงไงปิงร้อยกว่า
มัน
ได้แล้ว